Once upon a time.
วันเดือนวันเดือนปี
เดี๋ยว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 
เจ๊ พวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
เจ๊เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ
เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
เฮ้ย What's the man? What's the go? What's the man?
ชักกระตุก
What's the man? เดี๋ยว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 
เฮ้ย ตัวไรน่ะ
ไงล่ะ ทำไม่ได้ละสิ
Wow.
ชักกระตุก
Okay.
The end.